เนื่องจากเมื่อกี้โยชิกิเขาโพสต์ว่า see you soon เราก็เลยจะร้องเพลงว่าโดทิโดริโอเคไดไน
เหรอ ชื่อเพลงอะไรนะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ Forever Love ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะใช่สิเกสร้องเป็นอยู่คนเดียว
พี่โอเร็ว
เฮนะเฮนะยี
เร็วพี่โอเปลี่ยนชุดนี่ชุดไม่เป็นชุดนี้
โน กิโดริโอ
หยิบผิดเมื่อกี้
จริงเหรอไม่ใช่ชุดโอแล้ว
ไปชุดเต้น
อ่ะเปลี่ยนเกงเร็ว
โด
พร้อมถ่ายเลยพี่จ๋าเสร็จแล้ว
กิโดริโอฮิดากิดาดิ You
ใส่เท้าเนี่ยชุดไอ้ของเราอ่ะ
ฮินาฮินาฮิ
โอ๊ยด่าหน้าฮี
ไม่ใช่มันเพลงญี่ปุ่น
เออ ทำไมเขาต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้ ฮะมาด่าหน้าฮี